ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องภูผาชาแนลทุกทุกท่านค่ะ ค่ะมาเจอกันนะคะในคลิปนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีแนวทางมาฝากมาตอนนะคะเนาะหลังรัฐบาลให้ประกาศผลไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีแนวทางมาฝากนะคะสำหรับเลขวิ่งหนึ่งตัวล่างแม่นๆนะคะ เอฟ ซี กะรอคอยกันหลายนะคะ แนวทางเดินดีเข้าดีถึงเก้างวดซ้อนค่ะอาสิเป็นจังไดก็รอไปติดตามรับชมนำกันนะคะ กับงวดวันที่หนึ่งนะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเขานำค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทาง จากทางช่องเฮานะคะเนาะเอาค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปติดตามรับชมนำกันได้เลยค่ะ ลงตั้งแต่วันเอ้าหายมากผิดตัวนี้ใช่ปะก็เห็นเลขเจ็ดแบบแบบเดี๋ยว ผิดมือผิดมือคุณพ่อคุณแม่ ผิดใบค่ะ อ้าวพี่อันนี้พี่ค่ะจังแมนของแท้ ของจริงของแท้นะคะ ตัวนี้ อ่าลงตั้งแต่ ลงตั้งแต่วันที่แปดนะคะ กันยาเนาะลงให้ก่อนหวยออกหลายมืออยู่ดอกเนาะคุณพ่อคุณแม่ ลงให้ก่อนหวยออกอยู่ตั้งว่าแปดมือพุ่นละ อ่า เอฟ ซี ก็รอหลายนะคะ เอฟ ซี ก็ แนวทางตามนี้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้คือ อ่ะเพิ่นส่งมาให้ฉบาก็ได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะสถิตินะคะ หลายคนก็ว่าโอ้ยนะคะคอมเมนต์ เอฟ ซี เบิ่งหลายหลายค่ะคลิปนี้เลขวิ่งล่างตัวเดียว หลายคนบ่มั่นใจในแนวทางของเพิ่นก็เว้าหลายเสียงเนาะอ่า ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี มั่นใจจังตามนะคะบ่บ่มั่นใจก็ปล่อยผ่านได้เลยเนาะเพราะว่าทุกอย่างที่ทางช่องเขานำเสนอหรือว่าเซียนเพิ่นอ่าลงให้ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ ทุกอย่างมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดค่ะ ทุกคนพิจารณาเบิ่งเอานะคะ แล้วก็แนวทางของเพิ่นเนาะตามนี้เลยเด้อค่ะเด้อสถิติที่ฉบาได้กับเพิ่นมาแล้วก็มาลงให้ เอฟ ซี เนาะอ่า ถ้า เอฟ ซี ที่เขามาติดตามรับชมใหม่เนาะอ่าบ่เข้าใจนะคะกับเบิ่งตามนี้ อันนี้คือเป็นตัวเลขที่เพิ่นให้ทุกงวดทุกงวดนะคะ แต่ถ้าเฮาเฮามองแล้วนะคะ แนวทางของเพิ่นส่วนมาก มันก็ไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยหั้นแหละเนาะเลขวิ่งเพิ่นนะคะ ไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วย แต่ว่าถ้าเฮาเฮานับเบิ่งแล้วนะคะสิไปสิไปหลักหน่วยหลายกว่านะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ยืนหลักนะคะ คือวิ่งล่างหนึ่งตัวสามารถไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะนะนะคะ สามารถไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เอารอบนี้ใช่ปะอ่าได้มาแล้วเนาะแนวทางเพิ่น เดี๋ยวนะคะ เข้าไลน์เบิ่งก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเพิ่นส่งมาให้เป็นตัวใดอดใจรอค่ะคุณพ่อคุณแม่ได้แท้แน่นอนนะคะ และการแนวทางของเพิ่นนะคะ เลขวิ่งบนสองตัวมาตัวรอบที่แล้วเพิ่นให้มาเก้ากับสองนะคะได้มาเก้ากับสองรอบที่แล้วแต่ว่าฉบาเบิ่งไว้ก่อนยังบ่ทันได้ลงให้นะคะ เข้าอีหลีนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าฉบาปล่อยให้แน่นอนเพราะว่าแนวทางเพิ่นนะคะอ่ามีทั้งชุดจับคู่แล้วก็อ่าเลขวิ่งนะคะ เลขลักก็มีนะคะอ่าแนวทางเพิ่นอาจติดตามเดี๋ยวฉบาลงให้เป็นอ่าเป็นอย่างเป็นอย่างไป เอฟ ซี สิได้บ่งงเนาะอันนี้มันเป็นวิ่งล่างตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งสักครู่นะคะอ่ะอันนี้ผลประกาศไปแล้ว ออกสามเจ็ดเนาะออกสามเจ็ดอ่าเข่าเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อนะคะ ออกสามเจ็ดนะคะ ถูกอีกแล้วนะคะ เป็นจักงวดซ้อนนี่ที่เพิ่นส่งมาฉบับสองสี่หกแปดเก้างวดติดนะคะ วิ่งล่างหนึ่งตัวแม่นๆเนาะ เอฟ ซี ตามต่อกันอีกคือเก่าอ่ามาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวฉบาเขียนหัวข้อแป๊บหนึ่งนะคะ แคปตัวนี้ไว้เด้อ เดี๋ยวฉบาก็สิเขียนลงนี่ให้ทุกคนได้แคปหน้าจอนะคะอาฉบาขอกราบขอบคุญขอบคุณนะคะ เอาสิเขียนคนตัวไหน ขอกราบขอบคุญขอบคุณเซียนเพิ่นเด้อค่ะสำหรับคนชัยภูมิก็ได้นะคะ ที่เนาะเพิ่นคำนวณแนวทางมาให้ตัวเลขมาให้งวดที่หนึ่งเนาะบัดเนาะหนึ่งตุลานะคะหกเจ็ดเลขวิ่งล่างหนึ่งตัวไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยเด้อไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะคะ เอฟ ซี ฟังให้ดี ถ้าฟังฉบา ถ้าฟังฉบาเว้าดีๆก็สิเข้าใจนะคะ บางคนน่ะก็มักเลื่อนผ่านคลิปแล้วก็บ่เข้าใจในแนวทางตัวเลขนะคะ วิ่งหนึ่งตัวนะคะ ล่างอย่างเดียวรอบนี้ฟันมาแล้วนะคะ ทุกคน เอาตัวใหญ่บ่คุณพ่อคุณแม่ ฟันเจ็ดอีกนะคะ รอบนี้ได้เจ็ดอีกเด้อนะคะ รอบนี้ได้เจ็ดอีกนะคะ ทุกคนนะแคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวฉบาเขียนตัวนี้ลงไว้ก่อน อ่าหนึ่งได้มาเจ็ดอีกค่ะ เดี๋ยวมันสิออกตัวใดเฮาก็มาลุ้นกันเนาะมื้อนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะฉบาถ่ายทำอยู่นี่อ่าทุ่มทุ่มสี่สิบกว่านาทีนะคะมันอ่าถ่ายทำเนาะลงวันที่ วันนี้วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดทับเก้าทับหกเจ็ดอ่ะเขียนวันที่ไว้ให้นำว่าลงมือใดมันสิได้บ่ลืมนะคะ แคปหน้าจอค่ะทุกคนแคปหน้าจอไว้แนวทางนะคะ มันคือเป็นจุดปุดแท้ตัวนี้ฮะ จะออกตัวไหนมาลุ้นกันนะคะรอบที่มาสิมีเจ็ดอีกบ่ นะคะ แต่ว่าตามสูตรตามแนวทางคือมันได้เจ็ดนะคะฉบับก็ลงให้ตามที่เพิ่นส่งให้เนาะสำหรับเลขวิ่งบนสองตัวของเพิ่นนะคะ รอบที่แล้วเพิ่นให้เก้ากับสองเดี๋ยวรอติดตามวิ่งสองตัวบนเนาะแล้วก็จะมีวิ่งวิ่งหนึ่งตัวบนของเพิ่นอีกนะคะรอติดตามกันนะคะ แล้วก็ชุดจับคู่เดี๋ยวเขารอเป็นรอบอ่าเพิ่นจับมาให้คัดมาให้เดี๋ยวฉบับมาลงให้กันแล้วกันเนาะสำหรับเลขล่างเลขวิ่งตัวเดียวฟันไปที่เจ็ดค่ะทุกคนนะคะ ตามสูตรนะคะ ตามแนวทางของเพิ่นนะคะ มั่นใจว่าทุกคนสิได้เฮกี่ดอกนะคะเนาะอีกอย่างเป็นเลขวิ่งตัวเดียว ถ้าทุกคนมีเลขวิ่งแม่นๆนะคะอ่ามั่นใจว่าของเจ้าของมาล่างเอามาจับใส่ของเพิ่นนะคะ หรือว่าสายสายวิ่งเนาะสายวิ่งกับฟันวิ่งเจ็ดไปเลยตัวเดียวนะคะเนาะได้เฮกันคือเก่านะคะ เอาเจอกันคลิปหน้านะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะเป็นแนวทางของอ่า อ่าซองห้าหมื่นนะคะซองห้าหมื่นก็แตกเนาะอ่าซองห้าหมื่นรอติดตามกันแล้วก็จะเป็นของน้องเมย่านะคะ ของปู่เลิงนกทามาติดติดๆกันเลยนะคะสำนักที่เขาเฮาบ่ต้องรอดสายเพิ่นให้มาติดติดๆกันเลยฉบะกับฝ่าวปล่อยเลยนะคะเนาะเอานะคะขอกราบขอบคุณขอบคุณเซียนเพิ่นหลายๆนะคะ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณนะคะทุกทุกท่านที่เขามากดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจนะคะให้กับทางช่องเฮาเนาะอ่ะ เอาสุดท้ายนี้นะคะฉบาขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆค่ะ